ผมชื่อนายชยันพึ่งสุข ชื่อเล่นชื่อโน้ตตะเลิด มาจากสังกัดร้านนักมลกันยางครับธัญญะของ6ใกล้ๆศูนย์มัดด้าครับ รถที่ผมใช้อยู่ก็เป็น All New 4 ประตูครับ ปี 2015 เดิมทีเป็นรถตัวเตี้ย แปลงเป็นตัวสูง แปลงหน้าเป็น MU-X ทั้งระบบครับ ไฟหน้ากันชน กระจัง ประตูก็เป็นงานเพียวทั้งคันเลยนะครับ แล้วฝาท้ายก็เป็นงานเพียว ฝาโปร่งก็เป็นงานเพียว แก้มก็งานเพียวครับ เป็นงานของมอนซ่าทั้งคันเลยนะครับ กระจกข้างเป็นทรงลายฟอร์มูล่าครับ ช่วงล่างนี่คือจบที่ร้านน้ากมลเลยครับ ข้างหน้าเป็นโช้ควินเนอร์ ข้างหลังแอคแท็กแบบเดิมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ก็ชอบในระยะประมาณนี้เลยครับรอจบสุดครับ ส่วนท่อไอเสียผมก็เดินมาทั้งเส้นเลยครับ จากพี่เม้งซังปลายไทเท ถังน้ำมันปีเนียม ปั๊มติ๊ก 2 ลูก เล็กเพลทข้อจำกัดรถตัวเตี้ยที่ทำตัวสูงนะครับ จะมีเหล็กตรงซุ้มล้อยื่นมาหน่อย เวลาเลี้ยวมันจะติดหน่อยครับผม ใครอยากไม่ให้ติดก็จะตัดทิ้งก็ดีครับ วันนี้ผมได้เอารถมาทดสอบล้อของ Lenso ครับ D1SF ของตัวใหม่ ล้อ 6 รูครับผม ล้อข้างหน้าก็จะเป็น 9 ครึ่ง ข้างหลัง 10 ครึ่งครับผม เป็นล้อตัวเบา FlowForming อยู่นะครับ ก้านดำขอบเงาเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะครับ คนที่ใส่จานใหญ่ประมาณ 370 ก็ต้องใส่อะแดปเตอร์ประมาณ 2 นิ้วนะครับเพราะรถผมใส่ปั๊มเอเลดข้างหน้า pot ใหญ่ ส่วนล้อหลังก็เป็นจาน 355 ก็ต้องใส่อะแดปเตอร์รองครับครับผมล้อกระยางชุดนี้อยู่ในรถผมก็รู้สึกลงตัวโอเคสวยมากครับ ห้องเครื่องผมนี่ก็เครื่องยนต์ก็มีหัวฉีดจากช่างโอ๊ตแล้วก็ remap ช่างโอ๊ตแคมช่างโอ๊ตเทอร์โบพี่ปิงนะครับชุดไทเทเต็มระบบ พัดลมไฟฟ้าบังลมไทเทเนียม กระปุก power ไทเทเนียม ถังพักน้ำไทเทเนียม แล้วกระปุกเบรกไทเทเนียม ขายึดสวิตช์ burn ยางไทเท ขายึดเกลียวหม้อเบรกลมไทเท ฝาปิดหม้อน้ำไทเท คานหน้าไทเท ของตกแต่งจุกจิกไทเทเนียมทั้งคันของพี่เม้งหมดเลยนะครับ หัว fitting HYD ข้างในห้องผู้โดยสารนะครับก็มี Defi บวก shift light บวก ZD บวกวัดรอบตัวใหญ่แล้วก็มีวัด boost ด้วยครับค้ำหลังเม้งซังไทยแลนด์นะครับแล้วก็มีเบาะเซอร์กี้ผ้าม่วง แล้วก็รางเบาะไทเท หัวเกียร์เม้งซังแล้วก็พวงมาลัยเวอร์เทจคอพับคอบางเวิร์กเวลแล้วก็มีกระจกซูมในรถ
Nowhere to run, nowhere to hide.